สวัสดีครับ พอดีอยากจะมา แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมุมมองต่อทองคำนะครับผมก็คือว่า ทำไมถึงมองว่าทอง จะไม่ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็คงจะเป็นขาลงยาวๆ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่า ทองคำนั้น แม้ว่าในสถานการณ์ที่ลำบากขนาดนี้ โลกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตนะครับ ทองก็ไม่สามารถช่วยอะไรในเศรษฐกิจ ภาค real economy ได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าส่วนใหญ่ทองนั้นก็ถูก เก็บในรูปแบบของการ ป้องกันความเสี่ยง หรือ hedge port เอาไว้นะครับ แต่ ไม่สามารถช่วยอะไรได้ในเศรษฐกิจในภาคของ real economy ได้เลย ก็ อย่างที่ใครหลายๆคนพูดว่าเฟดนั้นได้พิมพ์เงินออกมาอย่างมากมาย แต่ ในทางกลับกันนะครับ ผมก็ถามว่าถึงแม้ว่าทองจะไม่สามารถพิมพ์ได้และมีเป็นทรัพยากรที่มีอย่าง จำกัดนะครับผมแต่ ถึงแม้จะจำกัดแต่มันก็ช่วยอะไรให้เศรษฐกิจดีขึ้นไม่ได้กลับกัน แต่การที่เฟดนั้นพิมพ์เงินอย่างไม่อั้น ผู้คนต่างมีมุมมองต่อการกระทำ นี้ว่าอาจจะ ส่งผลเสียต่อค่าเงินสหรัฐนะครับผมก็ อย่างที่เห็นว่าช่วงนี้ค่าเงินก็สหรัฐก็ได้กลับขึ้นมาแข็งขึ้นบ้างแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะมองว่าเป็นการ asset allocation หรือ ใดๆก็แล้วแต่แต่มุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ก็คิดว่า มันก็เป็นการบอกให้เห็นแล้วว่าทองนั้น ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับผมก็ถ้าเราหากเรามองว่า เวลาเศรษฐกิจมันแย่แล้วต้องการ policy หรือต้องการ มาตรการใดๆที่จะมาแก้ไขนั้น ทองไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นหนึ่งในมาตรการเหล่านั้นเลยนะครับผมกลับกัน เป็นเพียงการเก็งกำไร เป็นเพียงการคาดการณ์ของนักลงทุนต่างๆทั่วโลก แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเรามามองกันถึงเรื่องของเงินเฟ้อเงินฝืดนะครับผมก็ เศรษฐกิจหรือตลาดหุ้นนั้นก็ชอบ เงินเฟ้อที่ healthy นะครับผมก็เป็น เฟ้อในรูปแบบของ ในอัตราประมาณ 2% ถึง 5% นะครับผม ซึ่งเฟดก็ได้ออกมาบอกว่า จะ flexible มากขึ้นที่ 2% บวกลบนะครับ คือเงินเฟ้อเนี่ยมันทำให้สิ่งของราคาแพงขึ้น แล้วของแพงขึ้นก็แปลว่ายิ่งเราซื้อเร็ว อันนี้พูดแบบง่ายๆนะครับยิ่งถ้าเราซื้อวันนี้แล้วอนาคต ในปีข้างหน้าเงินจะเฟ้อขึ้น 2% ก็คือว่าเราจ่ายไป100วันนี้นะครับผมปีหน้าราคาจะเป็น 102 บาท ซึ่งในทฤษฎีหรือว่าในความรู้สึกแบบนี้แล้วเนี่ยคนเราก็อยากจะรีบออกมาจับจ่ายใช้สอย ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรารู้ว่าปีหน้า มันจะแพงขึ้นไปอีก นั่นก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการหมุนเวียนหรือเกิดการจับจ่ายใช้สอย ซึ่งอย่างที่เรารู้ว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจนั้น รอบหมุนของเงิน เงินหมุนในจำนวนที่น้อยลง นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อ เศรษฐกิจใช่ไหมครับแต่กลับกันนะเงินฝืด เราซื้อวันนี้ปีสมมุติว่าปีหน้าจะฝืด 2% นะครับผมก็ ถ้าเราซื้อปีนี้ที่ราคา100บาท ปีหน้า อาจจะเหลือ98บาทได้ เนื่องจากพอเงินฝืดคนไม่มีการจับจ่ายใช้สอยสินค้าราคาก็จะต่ำลงนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยถ้าหากว่ามัน แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นนะทองคือส่วนตัวผมนะเขาคิดว่าทองเนี่ยจะออกแนวรูปแบบของ เป็น proxy ของเงินฝืดซึ่งมีอย่างจำกัดซึ่งพอจำกัดคนก็ไม่อยากจะใช้งาน ไม่อยากจะใช้สอยมันแต่กลับกันอยากจะเก็บมันมากขึ้นครอบครองมันมากขึ้น แล้วพอคนเราเก็บมันมากขึ้นหรือครอบครองมากขึ้นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจ ซึ่ง ส่วนตัวมองว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย นอกจากการลงทุนการเก็งกำไรนะครับ แต่กลับกันเงินเฟ้อเนี่ยก็ อย่างธนาคารกลางสหรัฐก็อย่างที่เรารู้ดีว่าพิมพ์เงินอย่างบ้าคลั่งนะครับผมแต่นั่นก็อาจจะเป็น สัญญาหรือมุมมอง ที่จะสื่อออกมาว่าให้เรา ใช้เงินซะ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช้ เงินก็เฟ้ออยู่ดี ทางธนาคารกลางก็พิมพ์เงินออกมาได้อยู่ดี ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่า ทองไม่ใช่สินทรัพย์ที่ ดี สักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่สามารถตอบโจทย์ เศรษฐกิจโลกนี้ได้ ในรูปแบบของ real economy นะครับผม